มิสแกรนด์ฝรั่งเศสเปิดตำนานบทใหม่ กระชากวิกผมฝากเพื่อนไปเก็บ กลางเวทีมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2024 ด้านมิสแกรนด์อินเดียตัวเต็งคว้ารางวัลแรก เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม ที่ MGI Hall Bravo BKK พระราม 9 นายณวัฒน์ อิสระไกรศีล ประธานเจ้าหน้าที่บริษัทบริหารมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด เจ้าภาพจัดการประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลในปี 2024 โดยรอบนี้ 70 สาว ได้อวดความงามออร่าแบบจัดเต็ม เปิดตัวในชุดทูพีซสีทอง แบรนด์ MGI Swimwear พร้อมแนะนำตัวสไตล์แกรนด์ ซึ่งแต่ละนางก็งัดไม้เด็ดออกมาโชว์ลุคเล่นกันแบบสุดๆ ออร่าแต่ละคนเด่นมาก โดยเฉพาะมิสแกรนด์ฝรั่งเศส ที่เผยโฉมออกมาในชุดทูพีซสีทอง ผมดำหน้าม้ายาวถึงกลางหลัง เดินสับๆ จริตควีนออกมาจากเวที ก่อนจะกระชากวิกผมตัวเองออก เผยให้เห็นทรงผมสกินเฮดสุดมั่น จากนั้นมิสแกรนด์ฝรั่งเศสก็ส่งวิกผมฝากมิสแกรนด์เอลซัลวาดอร์ไปเก็บ แล้วเดินต่อส่งอินเนอร์นางพญาออกมาล้นเวที เรียกได้ว่าเรียกเสียงปรบมือลั่นจากผู้ชม ในความสวยสับจี๊ดจ๊าดของเธอ แถมยังสร้างตำนานบทใหม่อีกด้วย ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตก็ได้แสดงความคิดเห็น อาทิ ตำนานใหม่ที่โลกต้องจำ มาเอามง มาเอามีม สุดยอดไอเดีย จริตฝากวิก เป็นต้น จากนั้นพิธีกรแชมป์สกล ลิมปพานนท์และลูเซน่า ฟาสเตอร์ มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2023 ได้นำเข้าสู่การประกวด Grand Voice Award รอบสุดท้ายของสามนางงามเสียงทรงพลัง มิสแกรนด์เวเนซุเอลา มิสแกรนด์เนเธอร์แลนด์ และมิสแกรนด์ตรินิแดดแอนด์โตเบโก สี่เพลงดังถูกนำมาสร้างความสุขให้กับผู้ชม ต่อด้วยการประกวดรอบชุดราตรีที่ทำให้ผู้เข้าประกวดสวยสง่าในค่ำคืนสำคัญนี้ แฟนนางงามทั่วโลกต่างก็เชียร์กันสุดพลัง จากนั้นก็ได้มีการประกาศผลรางวัลพิเศษ Grand Fan Vote ได้แก่มิสแกรนด์เมียนมา รางวัล Best Performance Award ได้แก่มิสแกรนด์ฝรั่งเศส และ Grand Pageant Choice Award ได้แก่มิสแกรนด์อินเดีย ซึ่งเป็นตัวเต็งในการประกวดครั้งนี้ โดยจากนี้จะมีการประกวดรอบตัดสินในวันที่ 25 ตุลาคมนี้ที่ MGI Hall Bravo BKK พระราม 9